ปตท.สผ.ลงนามบันทึกความร่วมมือทางวิชาการกับศูนย์พัฒนาประมงแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ สถาบันวิจัยและพัฒนาแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และสถาบันวิจัยทางทะเลมหาวิทยาลัยบูรพา ในการพัฒนายานยนต์ใต้น้ำควบคุมระยะไกลหรือ ROV สำหรับใช้ในการตรวจสอบและติดตามสภาพแวดล้อมและสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลแบบเรียลไทม์ นับเป็นครั้งแรกในประเทศไทยที่พัฒนา ROV มาใช้ ด้านวิจัยสิ่งแวดล้อมทางทะเลบริเวณแท่นปิโตรเลียม สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของปตท.สผ.ที่เป็นบริษัทสำรวจและผลิตปิโตรเลียมชั้นนำแห่งเอเชีย ซึ่งขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีและหัวใจสีเขียว
เฟสต่อไปก็จะมีการติดอุปกรณ์เก็บตัวอย่างข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวกับสภาพแวดล้อมขณะเดียวกันก็มีการเข้าไปดูเรื่องความหลากหลายทางชีวภาพขั้นต่อไปที่เราจะเลิกใช้แท่นผลิตเข้าไปวางเป็นปะการังเทียมตัว ROV ก็จะลงไปดูว่าได้ผลแค่ไหน